สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับภาควันพีซตามที่ผมชอบนะครับ ก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืม กดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ มาเริ่มมาอันแรก Romance Dawn มันเป็น แปลว่าอะไร ความรักหรือเปล่าลูกรู้ความรักแต่มันเป็นชื่อเกาะของลูฟี่นะครับ เกาะที่ลูฟี่อยู่ ภาคนี้ว่าเป็นอะไรตอนปูมา ให้ลูตอนที่แชงโดนปลาไหลกัดใช่ไหม ส่วนตัวผมให้สัก บี นะครับ มันไม่ค่อยทัดใจผมเท่าไหร่ อันนี้ไปช่วยนามิ อันนี้มีชาติต่อสู้นะครับสู้อาลอง อันนี้ผมชอบมากตอนที่ ตอนที่ลูฟี่ใส่หมวกให้นามินะครับผมชอบมาก ผมจะให้สัก A ล้าน ต่อไป ไซรัปวิลเลจอันนี้น่าจะหมู่บ้านอุซปครับ น่าใช่หมู่บ้านอุซป มัน ส่วนตัวผมก็ชอบอุซปอยู่แล้วนะครับ แล้ว ไอ้นั่นมันก็สวยด้วยไอ้คุณหนูขายาเนี่ยผมก็ชอบใหญ่เลยผมว่าให้ A นะครับ บาลาติเออ่ะ อันนี้ผมชอบหลายจุดนะ ผมชอบตอนที่โซโลมัน บาดแผลที่กลางหลังคือความอายของนักดาบ แล้วตอนที่ซันจิ กราบเชฟครับ แต่ผมขึ้นให้ดูนะครับ ผมจะจะให้สัก เอส ไปเลย เอาเฮ้ยเอาคนละอันกัน โอ้ อ๋อนี่คือไม่ไม่ได้ช่วยนามิผมให้สัก ซี แล้วกันครับ อาลองปาร์คนี่ช่วยนามิผมก็ ให้ A ไปครับ ต่อไป โลกทาว โลกทาวนี่เป็นเกาะที่โรเจอร์โดนประหารนะครับ เราได้เห็นดราก้อนเป็นครั้งแรกด้วยตอนที่มาช่วยลูฟี่ แต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็ลูฟี่จะโดนประหารแต่มันมีเรื่องเล่าของโรเจอร์ด้วยที่ตะลุงคนนั้นเล่า ให้สัก A แล้วกัน Reverse Mountain อันนี้ผมค่อนข้างเบื่อนะตอนดูอ่ะเพราะว่ามันไปเจอลาบูนเจออะไรด้วยใช่ไหม ใช่มันไปเจอลาบูน อ้าวอยู่ในปากลาบูนแล้ว มันค่อนข้างนานแล้วค่อนข้างน่าเบื่อไว้สัก B แล้วกัน วิกกี้พีค อันนี้เหมือนไม่มีอะไรนะเหมือนปู เป็นภาคปูนะครับ มันมีอะไรภาคนี้ วิกกี้พีค ที่โซโลทะเลาะกับลูฟี่ใช่ไหม ใช่เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูครับโซโลทะเลาะกับลูฟี่ ฉากนั้นผมก็ชอบดีนะ B แล้วกัน Little Garden มีคนยักษ์ครับภาคนี้ ดอกี้กับโบลี่โบลี่ แล้วก็ มีผลปีศาจใหม่ๆผมว่าค่อนข้างชอบแล้วก็เห็นคนยักษ์ด้วยเราไม่เคยเห็น แล้วก็มีปลาปลาทองด้วยที่อุซบเคยโม้ ผมให้สัก A แล้วกัน ไปก็ว่าของชัปเปอร์ ไอ้ที่พานามิไปหาหมอ ทีนี้มันก็โดนทัดใจผมอยู่นะตอนที่ไอ้นามิมัน ไม่สบายไปแล้วลูฟี่แบกขึ้นไป สูงมาก ผมว่าชอบอยู่แบบเอาสัก A แล้วกัน A เยอะมากเลยนะ อาราบัตต้าโอ้ อาราบัตต้านี่ ดีเลย ว่าลูฟี่มันเป็นพระเอกว่า มันสู้กันรอบแรกมันแพ้นะครับมันไม่ได้ชนะตอนแรกผมคิดว่ามันจะชนะอยู่แล้วนะครับแต่มันแพ้ เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากนะผมให้ เพิ่มก่อน S เหมือนจะไม่พอนะครับ เฮ้ย ลบลบลบ เดี๋ยวผมเพิ่มก่อนนะเหมือน S มันจะไม่พอนะครับ ขอเพิ่มเป็น S S S ไปเลยนะครับเฮ้ย S S S โอเคครับอาราบัตต้านี่อยู่ S S S ไปเลย หมู่เกาะจายาเหรอครับ จายานี่มันก็เรื่องของโนแลนใช่ไหม แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้นะว่ามัน ไม่ได้โกหกอ่ะ แต่ถ้าผม อันนี้เป็น first impression ของผมนะ ตอนแรกเรายังไม่รู้ว่ามัน พูดความจริง แต่เกาะมันหายไปจริงๆแล้วผมจะให้เป็น เอ่อ B แล้วกัน แล้วต่อไปสกายเปียสกายเปียนี่ดีมาก มันแบบปูหลายอย่างมากครับทุกคน ปูเรื่องฮาคิทั้งอะไร โอ้ดีครับแล้วตอนสู้กับเอเนลเอเนลนี่ก็โหดมาก ถ้า ถ้าผลไม่แพ้ทางลูฟี่ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงครับนะผมให้ S S S โอ้ต่อไปเนี่ย ต่อไปนะครับ เป็นลองลิงลองแลน โอ้อันนี้มันเดวี่แบ็กไฟนะครับ โอ้ใช่ไหมเดวี่แบ็กไฟไหมใช่ มันน่าเบื่อมากนะสำหรับผม ผมดูไปผมก็ง่วงเลย ภาคนี้ ผมให้ดีพอภาคนี้ ใครจะดูก็ไม่ต้องดูก็ได้นะภาคนี้ไม่มีอะไรเลย Water Seven ภาคนี้ผมชอบตอนที่อุซปสู้กับลูฟี่อะมัน เป็นอะไรที่ จุกกู้มาก คือ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าอุซปมันสู้ลูฟี่ไม่ได้แล้วแต่ว่า ผมก็ยังสู้ได้สูสีขนาดนี้ครับ อ๋อผมให้ A แล้วกัน ไว้ เอ็น เอส Lobby อันนี้คือ ดีเลยเจาะเลย เจาะติงนองเลย เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย แป๊บครับ โพส เอ เอส Lobby เอ็น เอส Lobby ครับ มันแบบดีมันเจาะเลย อันนี้คือตอนแรกของ เอ เอส Lobby ครับ ตอนบุกเข้าไปมันก็มันแล้ว ตอนสู้กับพวกล็อบรุจิพวกอะไรนะครับ S ไปเลย โห ตอนนี้ ไม่พูดไม่ได้ครับวันนี้ เป็นตอนที่เรือแมรี่ จมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู อันนี้คือทัดใจมาก เอาไป S S S เลย อ๋อ Thriller Bark Thriller Bark ตรงๆไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่มันปูมาเรื่องของคุมะ แล้วก็โซโล เออ ผมชอบโซโล ผมลืมเลย โซโลรับความเจ็บปวดไว้ โคตรเท่ชนะโคตร bad เอาไว้ A ครับ แล้วก็อันนี้ก็ซาบอซาบอนดี้นะครับ โอ้อันนี้มันได้เห็นตัวใหม่เยอะมาก ได้เห็นทั้งพลเรือเอกทั้งอะไรนะครับ เออลูฟี่สู้ไม่ได้เลย แล้วก็คุมะปล่อยออกไป โอ้ดีครับ นี่เอเดส อเมซอนลิลลี่เหรอ ไอ้ดีนะแพนค็อกสวย ผมให้ S เลย S เลย อิมเพลดาว เพลดาวนี่ โอ้ดีอะ เจาะเลยอะ คือดีอะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับ แต่ต้องดูครับ คือดีมาก คือแบบมัน นั่นแหละ เอาไว้ S แล้วกัน มารินฟอร์ดนี่ โอ้ อยากเพิ่มนะ แต่มันเต็มแล้วเพิ่มก็ได้ครับ เพิ่มไป เพิ่มอันใหม่เลย นี่ มารินฟอร์ผมให้ the best แล้ว มันแบบดีมาก ถึงตอนที่เอสเหมือนจะรอด แต่สุดท้ายก็ตายนะครับ แล้วก็ช็อตที่หนวดขาวตายอะไร ถ้าหนวดดำกินได้สองผลแล้วมันเยอะมาก เอาเฮ้ยบางคน อ๋อ ยังไม่ใช่ แป๊บแป๊บแป๊บ เอาใหม่มารินฟอร์ให้ผมให้ เอส เอส นะครับ อันนี้ตอนเอสตายครับให้เบสเลย แล้วกลับไปที่ซาบอนดี้ ตอนนี้พวกลูฟี่เก่งแล้วนะครับ ก็ได้มาโชว์พลังอะไรกันไป แต่ตอนแรกสู้ไปวิกต้าไม่ได้เลย ตอนนี้มันต่อยหมัดเดี๋ยวตู้มเลย ให้เอสเอสละกัน ต่อไป ก็มนุษย์เงือก เอาได้รู้เรื่องอันนี้ไหมโพนิกีฟ แล้วก็ได้รู้เรื่องพวกพลังของลูฟี่พวกอะไรอย่างงี้ แล้วก็รู้ว่าเราชี้เป็นอาวุธโบราณ ก็ดีครับผมให้เอส พังฮาซาด โอ้โห พังฮาซาดนี้ น่าเบื่อ ให้สีล้าน เดดโรซ่า ภาคนี้ ดี ช็อตที่โคลาซอนตายครับ ทัดใจผมมาก มันแบบ มันจืดอะ แล้วก็เราก็ได้รู้ว่าซาโบยังไม่ตายนะครับ เอาไป S S S เกาะโซ เกาะโซมันปูของวาโนะครับ ผมให้ B แล้วกันมันนานไป ก็โฮเขงนี่ อืม มีตอนลูฟี่ต่อยกับซันจิ ที่ผมชอบเลยนะ ผมให้ S ก็อันนี้อะไร อ๋อ การประชุมเรเวอรี่เหรอ ประชุมเรเวอรี่มีอะไรวะ มีอะไรเนี่ย รู้ว่าวีวีหายตัวไปนะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรผมให้ C แล้วกัน ไปก็วาโนะ วาโนะมันน่าเบื่อนะ จริงๆมันนานไป แต่ว่ามันก็ดีอะ แต่มันนานไปหน่อยนะ ผมให้ S แล้วกัน เฮ้ย S S S แล้วกัน เพราะว่าตอนสู้อะ ตอนสู้มันสนุกครับ แต่ว่ามันปูนานเป็นร้อยตอนเลยครับ แล้วก็เอกเฮด เอกเฮดนี่สู้กันเจาะเลย เจาะติ้งนองเลยอะ ผมให้ S แบบ เฮ้ย เฮ้ย เอาออกมาไม่ได้ เฮ้ย มันสู้กัน ดีครับ ดีครับ ควรดูครับวันนี้ สู้อะห้าผู้เฒ่า ก็ตอนเวกาพังตาย ตอนคิซารุเอาอาหารมาให้ลูฟี่นี่มันดีครับ ควรดูครับ ผมให้ S เลย เป็นไงว่าคนดูเห็นด้วยกับผมไหมครับ อันนี้ผมเป็น มือใหม่นะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าครับใครรู้ก็ เม้นบอกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ แล้วก็ อยากให้ปรับตรงไหนก็เม้นบอกได้นะครับเดี๋ยวนำไปแก้ไขครับ ก็ ไม่มีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมครับ